เบาๆเบาๆเบาๆเบา
โอ้ย
ๆน้องพีแบบนี้ไม่ได้ลูก ไอวาเขาถีบเจ็บนะก็หนูไปถีบน้องก่อนน้องก็เห็นว่าหนูเล่นแบบนี้น้องก็เล่นตามไงดีไหมล่ะเนี่ย
อุ้ยเจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ เนี่ย แล้วมันก็เขียวไม่รู้เรื่อง
เอามันหายไปไหน
เข้ามาแล้วค่ะ
น้องพี่หนูอย่าเข้าน้องอย่างนี้สิ เฮ้ย น้องพี่ หนูเตะน้องหนูรู้ตัวไหม
โอ้ยระวังระวังระวัง โอ้เอา
อะไรไลฟ์บอก
หลายจ้ะ
แล้วดูลูกฉันนี่มันจะทะเลาะกันทุกวินาทีเลยเนี่ย
อันนี้แต่ทำไมสิอัญญา
น้องพี่เบา
ง่วงแล้วเหรอ
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ได้ทันดูไลฟ์สดแล้วดีใจมากครอบครัวที่แสนอบอุ่น
อ่าเนี่ยครอบครัวแต่ละอุ่น
เนี่ยครอบครัวที่แสนอบอุ่น
แน่นอน ไม่อบอุ่นตรงไหนเนี่ย เราต้องเล่นกันอย่างเงี้ยเรียวๆน้องพี
ๆเฮ้ยน้องพี
น้องเพ
น้องพียกเท้าแบบนี้ได้ไงอะลูก
บอกน้องพีว่าโนโนบอกสิ
เกือบไม่ได้กินเลอเดสตินแล้วค่ะเก็บร้านแล้ว
อ๋อได้ได้มีคนไปแล้วเขาบอกเก็บร้านพอดีเลย
เขาบอกเก็บร้าน บ่ายสามเองอ่ะเห็น
แต่ห้าโมง
เหรอห้าโมงเหรอ
ไม่ดีลูกไม่ดี
ไม่เอาไม่เรียนแบบน้องพีโนเราไม่ยกขา
ดูดูไอวาอัญญา
เนี่ยน้องน้องเล่นตามพี่เนี่ยยกเท้าตามแล้วเนี่ย
ไม่ยก น้องพี
จับน้องพีไว้
น้องพี น้องพี
น้องพีไม่ยกเท้าลูก
เข้ามุมเลย เข้ามุม
ดูทางแล้วนะเดี๋ยววัน ต่อสู้ก็ไม่ต้องยกยกเท้า อ่ะเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจัดการลูกเอง
เห็นไหมน้อง
ไอวา ทำอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ย
ดูมัน นี่ต่อสู้เนี่ยเรียกว่าต่อสู้อย่างเงี้ยต่อสู้
ต่อสู้นะห้ามห้ามห้ามโมโหนะห้ามมีอารมณ์นะ
พอละบีม
ไหนมานี่มา
ดูมันนี้แต่ละคนเนี่ย
ไอ้ตุยเรา พ่อไม่ได้กดทับเลย
ลูกสี่มันสะใจเนาะ อ่าคิดถึงเด็กๆเด็กๆน่ารักขอบคุณครับ
นะเราจะเล่นอย่างนี้
ใคร
เราจะเล่นเข่า เราจะเล่นฝ่าเท้า
ป่ายิงฉุบใครป่ายิงฉุบ
วิธีจัดการ จัดการเร็ว
ใช่ค่ะบันเทิง
ขอยาง ขอยาง
เล่นแรงๆอีกไหม
พี่ทีคิดถึงพี่ครับที่สุดเลยขอบคุณค่ะ
ได้
อยากโดนทำเหรอ
อ่าสตาร์ปาร์ตี้สตาร์ปาร์ตี้
ได้ อ่ะ
ยกขาไม่ได้ลูก
อ่ะอ่ะพี่ที
เมื่อกี้น้องพีเกือบ
สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นโอเคมาแล้ว เรามาช่วยกันเรามาช่วยกัน
เอามาเร็ว
คำหนึ่ง
สองสาว ไอ้คนนั้นไอ้คนนั้นก็ชอบจักรจี
โอ้ย
ไอวาไปเร็วเร็วพี่ไอไอวาไปทำพิธีแล้ว
ขอยาง ขอยาง พอแล้วพอแล้วพี่เขาบอกพอแล้ว
อ่า สตาร์ปาร์ตี้แล้วอีกสองนาทีแล้วทุกคน บ้างบ้าง
น้องพีเนี่ยน้องต้องทำตามหนูทุกอย่างเลยเนี่ย พี่ทีเขาไม่ชอบเล่น
อัญญาทำอะไรคะ เอาเอาเอา
น้องพีแล้วทำไมน้องพีถึง
ทำอะไรคะ ฮะ โอ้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 
น้องพี
อ่า Star Party แล้วทุกคนอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ
ใช่
หนึ่งนาทีครึ่ง
เราก็อยากเล่นนะ
วะ
น้องพีไม่ชอบเล่น
อัญญา
ไม่ชอบเล่นเหมือนกันโอเคไหม โอเคไหม
ตอบเร็ว
ขอบคุณนะคะมาอีกหนึ่งร้อยดวง
อ่ะไม่เล่นก็อยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยพี่ที
เข้าใจไหม
เออพี่ทีอยู่นี่อ๋อน้องแอบน้องแอบอยู่พี่ที
เดี๋ยวโดนแบบนี้อีกรอบนึงนะงานใหญ่นะงานใหญ่นะ
เร็วเร็วเร็วมาน้องแอบ
ทำไมน้องพีทำคนอื่นได้อะลูก
อ่ามาเร็ว Star Party เธอ
พอแล้วมาเอาคืนมา
เอาคืน
เอากล้องคืนมา จับน้องพีไป
น้องพีเล่นกับน้องเบาๆหน่อยลูก
น้องน้องเราต้องเล่นแหละเราเพราะว่าน้องโตแล้ว
โอ้ยโตตรงไหน
ไหวไหวไหว
น้องตัวเล็กกับหนูหนูยืนสิ
ไม่มีใครชอบเล่นแรงๆ
หนูยืนกับน้องสิว่าหนูน้องสูงเท่าหนูยังคะ อ่ะ อ่ะดูสิอ่ะอัญญาเนี่ย เข้าไปเข้าอยู่ข้างในเถอะเข้าอยู่ข้างในอัญญา
โอ๊ยโอ๊ย
อัญญาเข้าอยู่ข้างในไป
อ่า เรียบร้อย
กรรมการลากออกไปหนึ่ง น้องพีหัวเข่าน้องพีกระแทกหน้าน้อง
พอพอ
อ่ะสู้ต่อไหม
สู้ต่อ
สู้ต่อไหมหมวยอ่ะไปเลยอ่ะ สมัครใจต่อสู้
พี่ทีพี่ที พี่ที
ไม่ยกเท้าไม่ยกเท้า
ขอ robot ขอ robot ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันอุบิเหตุโอเค
ไม่ยกเท้า
thank you อัญญา
ไม่ยกเท้านะไม่ยกเท้านะ
ไปเร็วเร็ว เร็ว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 มาสู้เขาเร็ว
พอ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 ไม่ชกไม่ชกโอ้ย อยู่ดีก็เล่นอะไรเนี่ย พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คิดถูกคิดผิด คิดถูกคิดผิดที่ไลฟ์
นี่
<laughs> อ่ะเรา
พอ
เอามาจากไหนลูกชกมวยเนี่ยใครสอน
มาดู
ใครสอน
เรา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 เคยดูคนชกมวยกัน
ดูที่ไหน
ที่ไหน
ดูในโทรศัพท์
ของใคร
ใคร
ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วเด็กเอาได้ไหม
ไม่มี
ไปทำไม่ได้นะลูกไม่เอาเราเราต้องเราต้องเรียนก่อนลูกถ้าเกิดหนูจะชกมวยต้องเรียนเหมือนหนูเรียนฟุตบอลกับกับ
จะจะทำไมเราต้องเรียนไม่ได้ต้องทำแบบนี้
อ้าว
ไม่เรียนก็ชกมั่วๆไม่รู้เรื่องเลย
พอชกมั่วเสร็จแล้วทีนี้บาดเจ็บขึ้นมานะ ambulance มานะ เราต้องไปเรียนเหมือนเรียนกอล์ฟกับเรียนฟุตบอลเลยลูก เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะพ่อยังต่อยไม่เป็นเลยลูกไม่ได้เลย
เราไม่ต่อยเป็น
ไม่ได้บาด
ไม่ต่อยแล้วบ้านนี้ไม่ต่อยกันบ้านนี้ไม่ชอบ นั่งลง
บาดเจ็บแอมรถ ambulance มารับเลยนะ
ใช่ไหม หืม
จัดการเลย จับสีขาวนี่พี่รถเราจับสีขาว จับสีเท้า
ระวังนะระวังนะเท้าเขาเตะแรงนะ
จับสีเท้าเลยสีเท้าเลยเลยสีเท้า
<laughs> โอ้เอลิสโอ้เอลิซา you send us two thousand four hundred star thank you
เสร็จแน่เอาพีเสร็จแน่พีเสร็จ
โอ้ยตายละคอกฉันจะพังหมดอยู่แล้วเนี่ย เด็กมันเล่นแรงเหลือเกิน
พ่อทำงานหนูจะทำอะไรพ่อ
เสียงนี้ทำให้มีพลังทำงานป้าหนึ่งป้าหนึ่งบอกว่าออกแนวซาดิสแล้ว <laughs> ป้าหนึ่งบอกว่าฟังเสียงนี้แล้วมีพลังในการทำงาน
มาแล้วลูก
ป้าหนึ่งชอบความวุ่นวาย
เอลิน่าเอลิน่ามาน่าจะนี่แหละพอดีแล้ว สตาร์ปาร์ตี้สำเร็จไหม
สำเร็จไปละ เอลิซาส่งมา สองพันสี่ร้อย ดวง
ถ้าไม่โกรธอะไรก็พ่อเจ็บนะ
โอ้โห
อันดูอัญญาหน่อยอ่ะดูอัญญาหน่อย <laughs> ร้องเพลง
เล่นกันไป อัญญาบอก
โอ้ยกินอะไร
อัญญาอยู่คนเดียว
กินอะไรเข้าไป
กินโกโก้
กรอบๆที่ไหนละลูกอยู่ดีก็หยิบไป ขี้หมาแห้งหรือเปล่ากรอบๆอ่ะ
แล้วหัวนี่เหมือนไปลบไปลบ อัญญาไปลบที่ไหนมาลูก
กูเลิกเล่นไปนั่งเลยไปนั่งนั้นเลย
เอาโกโก้
น้องพ
เขากบีที่ไหนอ่ะ
ไปนั่งนั้นเลยไปนั่งเข้ามุมเลยนั่งเฉยๆนั่งลง
หนูเล่นหนูเล่นกับน้อง งานโดนแล้วโดนหนึ่งดอก
นั่งลง นั่งเฉยๆเลย
น้องพีหนูเล่นกับคนอื่นนะหนูเล่นแรงมากเลยลูก
นั้นเลย
พี่โดนเลย
พี่โดนอยู่กับพ่อนี่นั่งอยู่กับพ่อตรงนี้เลย
เนี่ยไหนมาแล้วโดนผู้ใหญ่เขาทำแรงๆมากอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพอพ่อพ่อแค่จับมาหนูมาก่อนนะหนูรู้สึก
จะ
แต่หนูเล่นกับคนอื่นแรงๆได้ยังไงอ่ะ
จะ
อะไรพี่ตีมาแล้ว
ห้ามไปเลยนั่งอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้เลย นั่งไปเลยนั่งไปเลยห้ามออกเลยนั่งอย่างนี้เลย ห้ามไปไหนเลย นั่งไปนั่งไปนั่งไปเลย
ไอ้คนนี้หัวเราะ
จนกว่าถึงจะเล่นกับคนอื่นดีๆ
หัวเราะเลย
พิธี footwork หลบ
สวยหัวเราะให้ดีสิ
footwork หลบน้อง พิธีทำอย่างนี้ทำอย่างนี้กระโดดกระโดดกระโดดหลบน้อง
ไปนั่งที่เดิม ไปนั่งที่เดิม ไม่งั้นไม่ต้องขึ้นมานอนกับพ่อคืนนี้ไปนั่งที่เดิม
พิธีพิธีอยู่อย่างนี้ดิพิธีพิธีอยู่อย่างนี้ ซึ่งอยู่เนี่ยอยู่เฉยๆจะได้ไม่เวียนหัวด้วย
ไปนั่งนั่งลงนั่งลง
อยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆได้น้องมาเออหนูหนูไม่ต้องหมุนสิหนูไม่ต้องหมุน
ไม่ต้องขึ้นมานอนกับพ่อนะ พ่อไม่ให้ขึ้นหรอก
เอาเดี๋ยวเวียนหัวนะลูก เอาเอา
ฉันเอาเวียนหัวก่อน <laughs> มันวิ่งเป็นวงกลม
แล้วพวกเธอไม่เวียนหัวกันเหรอเด็กๆนะคะ
เวียนหัวแหละ
พี่ทีมันเวียนหัว เอ๊ะเอ๊ะนะ
ไอวาไม่ไหวแล้วไอวาไปนั่ง
ไอ้นี่ ไอ้นี่มีอัญญาปีกวิเวกยืนตรง
เห็นไหม
หนูลูกสาวฉันเป็นลิงเป็นข้างหมดแล้วเล่นตามพี่ชาย
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเลย
ฮะ เอาอะไรลูก เอาเลย
มาพ่อพ่อมาผัดกับมามีมา
เอาเลย มามาขอขอขอ
มาเดี๋ยวมามีมามีนั่งเฝ้าเองมา
ไปไหนแล้ววะ
มาพ่อพ่อไปถือกล้อง
ทำอะไรอ่ะลูก
อ่ะอัญญา
นั่งดีๆค่ะ แล้วพี่อยากให้ทุกอย่างมันจบแบบ easy easy หรือว่าจะให้มันแบบยืดยาว
อะไรคะ
อ่ะ
นะ
ไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่าลูกป่ะ
อยากให้จบยังไง
ไปไปไปสร้างบ้านให้พ่อดูป่ะ
easy ขึ้นมานั่งดีๆ
ไปเร็วๆไปสร้างบ้านนี้ ไปอัญญาสร้างบ้านให้พ่อดูก่อนแล้ว ที่
โอ้ยมันเล่นอะไรไม่เอาไม่เอาไม่ no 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 no
ไหนมาสร้างบ้านสิสร้างบ้านตรงไหน
ไป
ไปสร้างบ้านทางนู้นค่ะ ไอ้วะไอ้วะ
ไอวาไปไหนอ่ะ
ไอ้วอม ไอ้วะเร็ว
โอ้ เอลิซา two thousand and four hundred star thank you
จ้าพ่อพ่อ
ทำอะไร
ไปทางโน้นลูกสาว ทำอะไรคะลูก นอนเหรอคะ
อันนี้ค่ะนี่ อันนี้สีฟ้า อันนี้ค่ะ
ฮะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ heart heart โอเค
อัญญาทำอะไร อ๋อ ร้องเพลง Row Your Boat เหรอ Row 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 Your Boat
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะนั่งดีๆหน่อยนั่งดีๆหน่อยลูก
อ่ะหนูร้องมากอ่ะร้องเพลงด้วยอะไรนะคะร้องว่าอะไร นะ อ่า
<laughs> ดำน้ำนิดนึงนะ
ดังๆหน่อยสิ อุ้ย น่าเกลียดจริงเลย ไม่เอาปูกลัวปูกลัว อีเอาปูกลัวนะ
ไม่เล่นตุ๊กตามั้งอ่ะลูก
ฮะ ตุ๊กตาอยู่ไหนลูกตุ๊กตาหนูอะ หืม โอเคโอเคตุ๊กตาหนูอยู่ไหนคะ อุ้ย หนูหยิบไปให้พ่อไป
คุณชาลิสาส่งมาร้อยดวงขอบคุณครับ
พ่อไปแล้วพ่อ แกแล้วพ่อ ดูดู
ว้า อันนี้ตัวอะไรคะ จิ้งจกเหรอลิซ่าเปล่าอีกัวน่า
เป็นไร
อีกัวน่าแล้วเปล่าคะ
ฮาโลวีน อ๋อฮาโลวีนขี่ไอเนี่ยเหรอไม่กวาด
ขี่ไปให้พ่อพ่อดูดิ
ขี่หาพ่อ ฮาโลวีน
ฮาโลวีนอุ้ย หยิบน้ำแข็ง เอ่อน้ำแข็งที่อยู่ในถุงอะ พวกลดอุณหภูมิอะมาให้หน่อยดิมือถือร้อนจี๊ดเลย
ต้องใส่อะไรบ้าง
ไม่ต้อง
มันช่วยได้ด้วยเหรอ
ก็ มาทาไปข้างหลังเนี่ย แหวะ เอาอะไรคะมันเย็นนะ อุ้ย โอ้ เอาเย็นเย็นหนูจะไปที่ไหมมือถือมันร้อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยดูดิ
มีคนถามว่าวันนี้พี่ฟ้าไม่ว่างทำผมให้เหรอ มันผ่านสงครามไปแล้วไง ทำนี่คือพี่ฟ้าทำแล้วแหละแต่ว่ามันแบบ
อันนี้ปลดปล่อยมากเขา
อ่าอ่าไปเอาไปลูก
ดึงดึงหัวหลายวันแล้ว ไอมาให้พ่อพ่อป้าปุ๊กให้หนูให้พ่อพ่อก่อนแล้วหนูมานี่มาหาป้าปุ๊ก ให้พ่อพ่อ อ่าของอัญญาอะไรดีคะ โอเคไหมคะ เออ อ่า แต่ดูนี่เหมือนกันไหมดูอ่ะพ่อ พ่อพ่อเหมือนกันไหมคะ
ไม่เย็นมือเหรอลูก เย็นไหมคะ เต้นแหละลูก
เดี๋ยวนะพี่วาพี่วาพี่วา เอามาให้อัญญาหน่อยเถอะ
อัญญามาเอานี่มา อัญญาเอาไหมคะ
อ่ะป้าปุ๊กอาหารให้ใหม่ ผม
เย็นไหมคะ ไม่เย็นเหรอลูก
อันนี้ค่ะนี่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 มีอีกค่ะโอ้ยเยอะแยะเต็มบ้านหนูเว้ย โอเคเดี๋ยวเรามาปุ๊กล้างก่อน รอแป๊บนึงนะคะ
คุณหน่องหัด หัดไทยการส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ
เย็นไหม เย็นไหมคะ
คุณชาลิสาส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณครับ
เอาไปให้ใครพ่อพ่ออยู่นี่
หนึ่งใช่ไหม
Monkey,
มาให้พี่วาดูให้พี่วาดูให้พี่วาดู
Mama and doctor said no more monkey jumping on the bed <coughs> ไอ้ว่ามันมังกี้หัวปุ่นไหม หัวปุ่นไหมอ้าวทำลายพิธี
ป้าปุ๊กให้เอาไหม พิธีเอาไหมครับป้าปุ๊กเอาให้
พิธีเอาเปล่าโอ้ย
มาเอาไหม
อะไร
เอาเย็นยังเอาไหมครับ
วาง
วาง
เ
ยืนใส่ยังไง เอาถามแป้ถาม ถามแป้ยังไงถามแป้
เย็นนะสิ เย็นปะครับ
เออถามให้พี่มา
มือไหม้นะ
อาจารย์ให้พี่ป่า
ทาแป้ง
ถามให้พี่ฟ้า
เออเออ ทาให้ป้าปุ๊กด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยจริงจังเลย
ทาให้ป้าปุ๊กด้วยได้ไหมอ่ะ
เยี่ยมมากอย่างเยี่ยมมาก
เน้นมาก พิธี อะไรเหรอครับถามพ่อพ่อสิถามพ่อพ่อว่าปุ๊กไม่รู้
ว่าอะไรข้างในอ่ะ
น้ำเนี่ย
อะไรอยู่ข้างในครับ
อันนี้น่าจะเป็นแค่น้ำนะ เพราะว่า
เจลปะ
แข็งแข็ง
เจลหน้านี้
เหรอ
เออเหมือนแบบ
เจลอ๋อเป็นเจล
เขาเป็นสีเขียว
ทาอย่างนี้เลยเหรอ
เธออย่างนี้
เออเออเย็นมาก
เย็นไหมคะ
เอ้ยเฮ้ย
ไหนถ่ายทำไอ้ว่าต้องถ่ายให้ตัวเองให้ถูกพอพอที่ถ่ายถ่ายแป้งทำยังไง ไหนไอ้ยาถ่ายแป้งใหม่
ทุกคนบอกว่ารอน้องพี
ไม่ยังไม่ยัง
น้องพีเข้าอบรมอยู่ครับ
ใครรอรอน้องพี อ่ะหนูว่า thank you ก่อนดิ thank you เอลิซ่าก่อนสิเนี่ย
เอลิซ่าอาจารย์พี่ฟ้า
เฮ้ยเย็นแล้วนะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
ลุงเธอไม่เอาแล้ว
คุณวงสุพัฒน์ส่งมาให้หนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ
อ่ะน้องพีคนเก่งมา
โอ้
พี่ออกมาแล้วเหรอ
แม่ที่บอกว่าอยากเห็นคนน้องพีคนเก่งไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
เย้
โอ้ยเย็นจังเลยถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้ยแล้ว ว่าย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 
คุณยงหยีบอกว่าคิดถึงเด็กๆจังดีใจที่ทันไลฟ์ส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับ
ป่ามันจะ
ไอ้ว่าทำอะไรอยู่ลูก แต่งหน้าเหรอคะทาแป้งเหรอ ฮะ
อะไรนะ
เย็นไหม
นี่นี่นี่
ไหนอัญญาล้างหน้าเป็นไหมคะ อัญญามาล้างหน้าให้พ่อดูหน่อย แต่งหน้าอยู่ โอ้รักสวยรักงามค่ะพี่ไอวารักสวยรักงามค่ะ อย่าเข้าปาก ไม่เอาเข้าปากลูก
เห็นบับเบิ้ลเห็นบับเบิ้ลด้วย
อืม
ว้าวเอาบับเบิ้ล บับเบิ้ลออกมาเลยว้าวว้าวเอาเชือก
เอาอะไรคะ
เชือกอัน
ไม่ได้อยู่ในมือหนูแล้วไงอันนึง
ที่บ้าบอกว่าเอาให้เอาให้พี่ป๋า
เอาเลยคะ
เอาให้พี่ป๋า
เพราะพ่อต้องถือมันร้อนเครื่องโทรศัพท์มันร้อนค่ะ
เย้เย้
ไหนบอกให้พ่อพ่อเลยบอกบอกให้พ่อพ่อดู
ไหนเป่ายังไงคะ
ว้าว
มุดเข้าไปทำไม โอ้ขอบคุณคุณออนปิยาครับส่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบดวง คุณสุภาวดีส่งมาห้าสิบดวง คุณขวัญส่งมาสิบดวง คานกันทำไมอ่ะลูก คนบอกว่าพระพีทำอะไร พระพีเขา เป็นเด็กที่แบบเล่นสนุก พอเล่นสนุกแล้วเขาลืมลืมว่าเขาต้องคิดถึงคนที่เล่นด้วย บางทีเขาเล่นอะไรที่แบบว่ามัน สนุกเกินแล้วน้องเขายังเด็กอยู่ไง เราก็ต้องสอนให้เขารู้จักระวัง
สองสองคนกินนมแล้ว
อืม
กินแล้วมั้ยกินป่ะ
Bubble, bubble.
เดี๋ยวกินป่ะล่ะเอากินมาเอามา
Wow.
กินได้เลยลูก
เอาอะไรไปเลยไปเลยฟ้า
กินเน้นกินเน้น กินเน้นกันนะ
แล้วเราคิดว่ากินแล้ว
นึกว่ากิน
พี่ปาไปอันหนึ่งพี่ปาคิดว่ากิน ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ยังน่าจะยัง
ยัง ที่พี่ปาไปอันนั้น
ยังยังยังพี่พี่ล้างจานอยู่ เออ
วันนี้วันนี้
อะไร
วันนี้เราไปกินข้าวกับที่บ้านออยมาใช่ป่ะ
พรุ่งนี้ทำตี
แล้วคือข้างหน้าร้านอาหารน่ะ มันมี
ตีใส่แกง
มันมีแผงขายลอตเตอรี่อยู่ น้องพีก็เดินเข้าไปไปเลือกหยิบลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อย่างเงี้ยไอ้นี่มา
ขอตังค์มามีซื้อด้วยนะแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่า อันนี้ของอาตั้ม อามีบอกว่าได้ของอาตั้มก็ได้แต่ว่าหนูต้องไปแคะกระปุกเอาเงินมาให้
เออเออ เอาแปะนะ
น้องพีนั่งอยู่ตรงนั้น
กินเน้นไหมคะ กินเน้นไหมคะ
คุณ ชมพูนุชส่งมาห้าสิบดวงครับขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ดีลูกเขาก็มีวิธีการของเขา มันมีก็มีวิธีการของมัน
อ่ะ เพราะพ่อว่าเดี๋ยวเราไลฟ์กันแค่นี้แล้วกันเพราะว่า เราคงยังไม่พร้อม <laughs> เข้าไปในห้องนั้น ตอนนี้ <laughs> โอเค
ไม่เดี๋ยวเขาก็สอนดีอยู่ตอนนี้เขาอารมณ์ดีแล้ว
เออ เอาสอนอารมณ์ดีแล้วโอเคไม่เป็นไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เข้าไปแบบบ๊ายบายกันนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปละเพราะว่านี้ก็ทุ่มละเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปนอน พรุ่งนี้ต้องไปเรียน
ไปเข้าไปเข้าไปเราข้างอยู่ไป
ที่ไม่ได้ตอนนี้นะ
ไอ้เรากินนมนี้
ก็ไปกินข้างใน
อ่า ไปกินข้างใน
แล้วตอนนี้เขามีอะไรที่ไม่เหมือนหนูเยอะแยะไปหมดเลยแต่หนูยังเหมือนเขา
กินอะไรเลย
เหมือนเขาแค่ได้ดูของน่ากลัวนะ
ป้า
แต่อย่างอื่นที่หนูมี
อ่ะอ่ะ
ไม่เอาเลยนะ
โอเคอ่ะบายบายก่อนนิดบายบายนิดนึง
อ้าวไม่ได้ต้องเลือก
เฮ้ย
ก็ไปกิน
เล่นยังไง
ฮะ อ่าก็ไปก็ไปกิน
ไปแล้วดีกว่า
ต้องเป็นแบบของเราลูก
เออนะเขาเป็นแบบของเราหมอมีเขาสอนน้องพีเขารู้เรื่องน้องพีเขาเป็นเด็กดีมากเลยนะพ่อ
เอาโลก
อ่ะไป
ทุกครั้งมามีจะสอนโอเคไหม แล้วมีจะฟังมามีโอเคไหม
เขาบอกว่าพิธีไปให้กำลังใจใช่พิธีเขารู้ว่าถ้าเผื่อเขาอยู่ด้วย
สัญญากันโอเคไหม
แบบนี้เขาจะแบบ
ซอฟหน่อย
พี่ทีว่า
ซอฟหน่อย
น้องพี่น้องพี่น้องพี่
โอ้นี่เห็นไหมเขารวมพลังกันแล้ว
ฟังด้วยกันสองคน
อุ้ยปะปุ๊กรวมได้ไหมอ่ะไม่เอาดีกว่า
ได้
ไม่เป็นไร
พิธีสวีทนะ
เอาไม่เอาไม่เอา
รักรักน้อง
อ้าว
one two three โอเค
อ้าวแล้วพ่อล่ะ
เออ
มาสีมามา
มามาสิมามา
เอาพ่อด้วยนะ
อีกทีนึงแล้วพี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างบนแล้วไม่ได้อยู่
เรารวมพลังเรื่องอะไรเนี่ย
ลงพลังเรื่องว่าเราจะมาเป็นเด็กดีด้วยกัน
อ๋อโอเคพ่อนี่เด็กดีที่สุดเลย
one two three
One two three เฮ
เย้
้
เห็นไหม มีลูกก็ต้องรักรักลูกให้ผูกเนาะ
ตกลงลอตเตอรี่ของใคร
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอ่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
อยากเอาลอตเตอรี่ให้ป่ะพ่อ
อ๋อเหรอ
ไม่อยากเอา สามสิบหก
ฮะ
สามสิบ
บอกเลขนะ
ถาม
วุ่นวายไปหมด
เอาไว้
สามสิบหก
โอเคลูกโอเค
โอเค เฮ้ยพี่นุชได้เลขแล้วเว้ย
โอ้
ชอบเวลาหมามีสอนเด็กๆขอบคุณค่
อ่าโอเค ป่าป่าบ๊ายบาย
เอ
ะ
พ่อเอาพ่อแบมือมาสองข้างเอาพ่อแบมือมาสองข้าง
อฉันก็ไม่ได้สอนกี่ครั้งหรอก นี่ไง
Blue and red
อ่าน้องพี bye bye ทุกคนหน่อยป่ะเดี๋ยวเราหยุดร้านแล้ว
Bye bye.
ทุกได้
จริงน้องกิมชอบน้องแรงมากเลยไอ้นี้สนุกไม่รู้เรื่องเลยวิ่งหนีพี่วิ่งมา
อะไรนะ
หัวสั่นเลย
ตรงนี้พี่มันชนพึ่งไอ้นี่กระเด็น
ดูดูดูมันยิ้มดูมันยิ้มดูอัญญายิ้ม
ไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะหัวล้อชอบใจแล้วพี่มันก็เล่น เล่นย่าย่าเอาด้วย
เออ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยน้องโตกว่านี้นะน้องก็ย่าอย่างเงี้ยเอาไหม
เนี่ย
ไม่เอาอย่าสอนน้องแบบนี้
ป่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ก็น้องก็ พี่เล่นของเขาอยู่อ่ะ
หนูเล่นกับน้องไม่ได้